Do it. สวัสดีคะ่ะทุกคนกลับมาพบกับแจนอีกแล้วนะคะวันนี้แจนจะมาแต่งหน้าลุคนี้ให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะเป็นลุกออกโทนน้ำตาลตุ่นๆน,นะคะถ้าใครชอบลุคนี้ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ให้แจนนะคะ<ๆ>เพื่อที่แจนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะคะไปดูกันเลยคะ่ะนะคะเริ่มแรกรองพื้นที่แจนใช้นะคะเป็นของโจวีนาค่ะ ใช้คู่กับฟองน้ำของเขาเลยทุกคนฟองน้ำเขาแบบ มากอ่ะทุกคนแบบเกี่ยง่ายแล้เร็วด้วยอ่ะไก็จะทากบสีขอบปากไปด้วยนะคะเวลาทาลิปมันจะได้สีชัดสวยนะคะเป,เป็นงานผิวที่ดีมากอ่ะทุกคนลองคื้นอันนี้ต่อไปจะขอคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะแจนใช้ของสีจัน ่อไปงานคิ้วนะคะเขียนทรงที่เราชอบได้เลยค่ะอันนี้แจนใช้อันเดิมเลยนะคะ mm hmm. ของเคส Are they i out and to the the was a lover. Trust ain't no amateurs. we got to sure. When I think there's always a Feeling good right now. People by the wall and they're leaning. we're lying on the bellows of dreaming. Oh my goodness. เขียนขึ้นนะคะตามเส้นขนเลยจะได้ความเป็นธรรมชาติคิ้วของเราเรียบร้อยค่ะมาเดี๋ยวเจนไปเขียนอีกข้างหนึ่งกันนะคะใครจะจะขอลงแป้งใต้ตาก่อนนะคะ เวลาที่เราแต่งตาอายแชโดว์ hmm. มันจะได้ไม่มาเกาะ mm hmm. ต่อไปค่ะมาถึงจุดสำคัญของเราแล้วก็คือสีอายแชโดว์ hmm. นะคะตรงตาของเราจะจะใช้พาเลตของ i n นนิ f ฟ e ีนะคะสวยมากทุกคนดูเป็นโทนสีน้ำตาลน้ำตาลสามารถพาเลตเนี่ยสามารถแต่งได้แบบทุกวันเป็น everyday l o o ได้เลยค่ะมาเรามาแต่งโทนนี้ของเรากันก่อนนะคะสีแรกที่แจนใช้ เป็นสีนี้ำตาลอ่อนๆอ่อนที่สุดในพาเลตเลยนะคะแล้ว <sch üss> เขียนไปทั่วเปลือกตาเลย ก็มาตรงขอบตาล่างด้วยสีต่อไปนะคะสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมานะคะทาช่วงห่างตานะคะ แล้วก็ตรงช่วงหัวตานะคะตรงขอบตาล่าง แก็จะใช้สีทองอันนี้นะคะเพิ่มค,ความวิงว้งวิ้งวับน่ารักให้กับสีตานะคะจะได้ไม่ทื่อเกินไปเน,น้อทาช่วงกลางตาถึงหางตานะคะและ จะใช้แปรงสะอาดๆเบนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะไม่มีใครแบบแตกแถวอะไรนะเนไหมทุกคนสีทุกอย่างมันก็จะสมูทขึ้นแล้วก็ไม่ได้แบบเข้มเหมือนเมื่อกี้นะคะทุกอย่างก็จะแบบเข้าที่มากขึ้น ต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียนอีไลนเนอร์กันก่อนนะคะตาของเราจะได้ดูคมมากขึ้นเห็นไ,ไหมคะขอบตาเราก็จะดูเข้มขึ้นอยไลนเนอร์ที่จะใช้วันนี้ก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะเพื่อความ น้ำตาลสุดๆนะคะวันนี้ให้ตาสองชั้นก็เขียนเขียนแค่ชี้คนขนตาแล้วก็ลากออกมานิดนึงนะคะมันก็จะดูแบบ ตาตกนิดหน่อยจะได้ดูตาอ่อนๆสาวแบบตาอ่อนๆแบบสาวเกาหลีนะคะเมื่อกี้เสร็จแล้วแจงก็จะใช้สีสีน้ำตาลอันเดิมนะคะสีน้ำตาลอันเดิมเขียนทับทับทับไปตรงขอบอายไลเนอร์นิดนึงทุกคนเพื่อที่เส้นมันจะได้ไม่ดูแบบคมแล้วโดดเกินไปนะคะแล้วก็ จะเพิ่มจะใส่สีทองสีทองอันนี้ไปตรงช่วงกลางตาเหมือนเดิมทุกคนเพิ่มความวิ้งสองข้างเรียบร้อยค่ะถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกว่าเวลากี่ดะให้เหมือน เป็นสระอีอทุกคนแล้วก็เพิ่มหางนิดนึงนะคะหรือถ้าใครชอบแบบกรีดแบบเฉียวแบบไหนได้หมดเลยนะทุกคนเอาที่แบบมันเข้ากับเราแล้วเรามั่นใจนะคะอ่ะต่อไปเรามาดัดคนตากันนะคะคาลาที่แจนจะใช้ในวันนี้เป็นของ แคนเน็กนะคะก็จะใช้ตัวนี้นะคะสีขาวอันนี้ลงก่อนเพื่อที่จะได้เป็นเบะขนตาแลวให้ขนตาเราตั้งนะคะแล้วอันเนี้ยเวลามันดีอย่างหนึ่งทุกคนมันจะช่วยให้มาสคาร่าตัวที่สองของเราอะที่ปัดไปอะล้างออกง่ายได้ค่ะ มัทเายเลยสองนี่แจนใช้เป็นของแ n นเมกนะคะสีที่แจนใช้ในวันนี้จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะทุกคนเพื่อลุคของความน้ำตาลเอาให้หมันมันน้ำตาลสุดๆไปเลยนะคะ mm hmm. ก็ปัดไปเลย เพื่อความสะพึงเข้าไปอีกนะคะแจนจะขอติดขนตาเพิ่มนะคะแต่ถ้าใครเป็นคนที่ขนตาแบบยาว,ยาวๆงอนๆอยู่แล้วไม่ต้องติดก็ได้นะคะงั้นเดี๋ยวแจนไปติดขนตาก่อนนะคะ คจะม่ติดขนตาเพิ่มมาแล้วนะคะเผื่อใครสนใจนะคะแจนใช้ขนตาบอกต่อเบอร์ 3D06 นะคะตาก็จะดูหวานขึ้นนะคะต่อไปเรามากันที่งานแก้มนะคะสีที่แจนใช้เป็น for y o u t u b เบอร์นะคะสีก็จะออกตุ่นๆน้ำตาลนมๆนะคะซึ่งจะเข้ากับลุกของเราวันนี้ มากค่ะแต่จะขอคอนทัวร์ตรงจมูกนิดนึงนะคะเป็นโอไมปบาชของ t p o r o r i n i n นะคะ ขอแบบคอนทัวร์แบบบางๆเพื่อที่แบบเวลาเวลาเราถ่ายรูปหรือว่าโดนแสงมันจะได้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ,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 ะแล้วแจนก็จะลงแป้งตอนนี้นะคะ ใครถ้าแบบกลัวเอ้ยถ้าปัดแล้วแบบปัดแก้มลเลาวเฮ้ยมันสีมันเข้มไปหรือเปล่าเราใช้แป้งแป้งทับได้เลยค่ะอย่าลืมทาคอนะคะ การปาของเรานะคะแจงก็จะใช้โอไมทินของ t ูพีออริจินอลเบอร์ศูนค่ะสีก็จะออกชมพูตุ่นๆนะทุกคนเปนก็จะทานิดนึงก่อนนะคะแล้วก็ใช้แปรงเกี่ยๆกเอาสีมันก็จะสมูทมากกว่านะคะ วิธลุกนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็แอบ,บไปใส่มใหมวกไหมพรมเพิ่มนะคะเผื่อมันจะได้เข้ากับลุคนี้แล้วก็จะได้ดูน่ารักมากขึ้นนะคะี่ยังไม่ได้แต่งเก่งหรือว่ามีเทคนิคอะไรแพลิๆนะคะถือว่ามาเป็นไอเดียให้ทุกคนนะคะเผื่อใครอยากจะแต่งโทนนี้นะคะแล้วก็วาเอาไปปรับใช้กับทุกคนได้นะคะหรือใครมีคําถามหรืออยากให้ปรับรุงตรงไหน,นสามารถคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวจะจะตอบหมดทุกคําถามแล้วก็ คอมเมนต์เลยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย